สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับวันนี้ผมมีข่าวดีมากๆมาบอกเพื่อนๆนะครับว่าช่องเรานะครับมีการสมัครสมาชิกทาง YouTube แล้วนะครับเพื่อนๆสมัครไปทำไมล่ะสมัครไปเพื่อที่จะได้รับสิทธิพิเศษในช่องของผมนะครับเวลาผม stream นะทุกคนเวลาจะมีป้ายชื่อขึ้นมานะครับสำหรับคนที่สมัครไปนะครับก็จะมีสิทธิพิเศษมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาเริ่มต้นหรือว่าเป็นราคา VIP นะครับก็จะมีสิทธิพิเศษต่างกันนะครับทุกคนยังไงก็อย่าลืมไปสมัครกันเยอะๆนะก็จะมีพวกอีโมจิเท่ๆนะครับป้ายสวยๆหรือว่าเป็นแบบสิทธิพิเศษอะไม่ว่าจะเป็นการร่วมไป Discord มาพูดคุยมาเล่นเกมอะไรต่างๆจะได้เข้าถึงผมมากขึ้นนะครับรู้จักกันมากยิ่งขึ้นนะใครรู้ตัวว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของผมเนี่ยตั้งแต่แบบสแลมดังแรกๆเลยนะก็อย่าลืมไปสมัครกันนะครับ สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยก่อนรับชมคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะโอเควันนี้ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมจะมาตอบคำถาม Q&A กันก่อนนะครับแบบประมาณสัก 5 6 7 8 คำถามแล้วกันเนาะเอาแบบรวดเร็วเลยแล้วกันนะฮะจากน้องธนวัฒน์ครับพี่ชอบตัวอะไรในสแลมดังครับ ชอบที่สุดชอบเซนโดครับ เพราะมันเท่ดีนะ จากน้องเอฟเฟกนะครับบอกว่าถามมาว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับ พี่เป็นผู้ชายนะครับผม เป็นผู้ชายนะผู้ชายแท้เลยนะฮะ โอเคต่อมานะครับจานโปนะครับพี่อายุเท่าไหร่พี่อายุ20ปีนะฮะ มีแฟนยังไม่มีครับมีลูกยังแน่นอนว่าไม่มีนะครับแล้วพี่หมดตังไปในเกมบีดกับรีบอร์นไปกี่บาทครับ บีดนะครับพี่เติมไปประมาณ200บาทเองนะครับทุกคนแล้วก็รีบอร์นเนี่ยเติมไป700บาทเลยครับรวมเป็น800-900บาทนะครับประมาณนี้นะเอาคร่าวๆนะครับ900บาท ต่อมานะครับน้องอะไรเนี่ยสรันนะครับพี่ชอบกินอะไรมากที่สุดในโลกถ้าพูดชื่อผิดก็ขออภัยไว้ด้วยนะทุกคนโอเคเขาถามมาว่าพี่ชอบกินอะไรมากที่สุดในโลกนะ โอ้โหถ้าที่สุดในโลกเลยเหรอพี่ไม่รู้ว่าพี่ชอบกินอะไรที่สุดในโลกแต่เท่าที่เคยกินมาทั้งหมดนะรู้สึกว่าที่ชอบกินที่สุดเหรอตอบยากมากเลยวะ ส้มตำแล้วกันนะครับ <laughs> ส้มตำแล้วกันนะอร่อยที่สุดเลยครับแล้วก็กินได้บ่อยที่สุดด้วยนะเอาง่ายๆนะครับ พี่จะเล่นเกมรีบอร์นตลอดไปไหมครับแล้วก็ทำไมไม่ตอบแชทผมน้องจากวัยรุ่นคาวบอยนะฮะหรือมือขวาหรือฟีดของเรานั่นเองฟิตของเรานะฮะ ก็น้องเขาถามมาพี่จะเล่นรีบอร์นตลอดไปไหมก็เล่นไปเรื่อยๆเลยครับถ้าแบบ เกมมันยังคงอยู่ในสภาพที่เล่นต่อได้นะฮะ Q&A น้องอะไรเนี่ย พัดดนัยนะครับถามมาพี่ได้เงินจาก YouTube กี่หลักนะครับก็หลักหมื่นแล้วกันนะครับประมาณหลักหมื่นนะครับ โอเคถัดมานะครับ BKB นะครับใช้ฮิบาริ ดีไหมดีครับเก่งๆนะฮะแต่ว่ารอ SSR นะครับก็จะเก่งกว่าเดิมนะครับพี่ทำ YouTube มากี่ปีแล้วครับ เอาจริงๆอ่ะตั้งแต่ที่ทำเกมมานะ ถ้าทำเกมมาจะอยู่ที่6เดือนนะครับแต่พอดีพี่เปิดช่องมานานแล้วนะครับแต่ไม่ได้ลงคลิปพี่ขอนับตอนที่พี่เริ่มลงคลิปนะก็คือเริ่มลงคลิป Slam Dunk นะครับก็เมื่อ6เดือนที่แล้วนะครับ ทำมา6เดือนแล้วครับ โอเคนะ ถัดมาขอไปเรื่อยๆนะครับ พี่ครับถ้าฟานมาพี่ว่าโหดไหมโหดครับฟานสายหมอกใช่ไหม พี่ชอบทำอะไรอยู่บ้านเล่นเกมฟังเพลงดูหนังแต่งเพลงทำนู่นทำนี่ตัดโครงตัดคลิปก็หมดไปแล้วนะครับ1วันนะครับแล้วก็ทำ VJ ด้วยนะ โอเค ถัดมานะครับชอปเปอร์นะครับ พี่จะมา stream Slam Dunk ให้คนดูแข่งกันอีกไหมครับ อันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปเนาะว่ากระแสตอบรับมันเป็นยังไงพี่ก็ว่าน่าจะกลับมา stream แหละแต่ช่วงนี้ก็ stream Reborn ค่อนข้างเยอะกว่านะครับ โอเคถัดมาครับน้องโนเนมนะครับพี่ cast เกมอะไรบ้างแล้วลงวันไหนเวลาไหนเพื่อจะได้มีคนมาดูเป็นเวลาครับอ๋อเพื่อจะมีคนมาดูเป็นเวลาใช่ไหมโอเคครับน้องโนเนมก็คือพี่ส่วนใหญ่พี่ cast เกม Reborn นะครับ ที่จริงเกม mobile ทุกเกมก็พยายามจะลงนะครับแต่ช่วงนี้ก็จะมี Reborn Beat นะครับประมาณนี้2เกมนี้นะฮะก็ลงเวลาประมาณ5โมงนะครับ4โมง5โมง6โมงนะครับ stream ก็เวลา1ทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่ม4ทุ่มก็ว่ากันไปนะฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ พี่มีแรงบันดาลใจ ในการทำ YouTube มาจากอะไรครับแล้วเริ่มทำยังไงทำเองหรือใครสอนพี่ทำนะครับจากน้องคุณากรนะพี่มีแรงบันดาลใจในการทำ YouTube มาจากพี่ชายของพี่เองนะครับก็คือปั้น1818นะครับก็คือพี่ผมเนี่ยทำเกี่ยวกับเปสนะฮะผมก็อยากจะทำ YouTube บ้างนะครับก็ตัวเองเนี่ยชอบเล่นเกมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอยากเล่นให้คนอื่นดูด้วยนะฮะแล้วก็ตอนเริ่มทำเนี่ยทำเองหรือใครสอนทำ ก็จะมีพี่ชายของผมช่วยแนะนำนะครับแบบพวกกด YouTube อะไรต่างๆพี่ผมก็ช่วยทำหมดเลยนะส่วนพวกคลิปเนี่ยผมทำเองกับมือทุกอย่างเลยนะครับไอเดียต่างๆก็ผมก็ทำลงมือทำเองทุกอย่างเลยนะครับไม่มีใครสอนทำนะทำเองเลยนะครับบางรอบพี่ชายผมอาจจะแนะนำบ้างนะครับโอเคไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูเรียวเฮอนาคตกันเลยนะครับเพื่อนๆออกมาเลยแบบสดๆเลยครับทุกคน <laughs> โอเค แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมต้องบอกนะครับว่าคลิปนี้ขาดคนนี้ไม่ได้เลยครับก็คือน้องโอ๊ตของเรานะครับก็คือเป็นคนที่ส่งรหัสมาให้เล่นนะครับให้รีวิวนั่นเองนะครับทุกคนก็คือตัวนี้เลยครับวันนี้จะมารีวิว ซาซางาวะเรียวเฮนะเพื่อนๆ ภาคอนาคต เรามาดูพลังกันก่อนเลยนะครับ พลังเจ้าตัวนี้นะครับโจมตีอยู่ที่เกรด C นะเพื่อนๆ เรียกได้ว่าค่อนข้างแบบ น้อยมากๆเลยนะครับ การโจมตีเนี่ย ส่วนพลังป้องกันนะครับ จะอยู่ที่ B นะครับ ก็อึดครับอึด ตีเข้ายากนะฮะส่วน HP ครับน่าสนใจมากนะครับ เป็นตัวละครแรกเลยที่ผมเห็นนะ ว่า HP เนี่ยมันอยู่ในระดับ S เลยนะครับทุกคน นี่ครับ มาดู skin กันบ้างมีไหม ไม่มี skin นะครับณตอนนี้ เป็นซาซางาวะเรียวเฮนะครับร่างอนาคตนะเพื่อนๆ ถ้าพูดผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะ ดูครับ โอ้โห อย่างเท่นะ ดูรอบๆตัวมันก่อน ท่านี้เลยครับ ตั้งการ์ดของเขานะ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวจะพาให้ดูภายในนะครับ นี่ช่วยเหลือนะครับ ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเราไปดู skill กันเลยนะเพื่อนๆ อันนี้ดูแหวนครับอุ้ยแหวนอย่างเท่นะ โอเคแหวนผู้พิทักษ์อรุณนะครับ นี่การยังไม่ได้ใส่เลยเหรอ การไม่มีนะครับ ต้องขอบคุณน้องโอนมากๆเลยนะที่ส่งรหัสมาให้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู skill ของมันกันเลยนะคร่าวๆนะ ใครอยากให้รีวิวตัวอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับเพื่อนๆ ถ้ามีเนี่ยก็จะหามาให้อยู่แล้วนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อันนี้สดๆเรียวๆเลยนะ ทุกคนผมจะเน้น skill นะ ผมไม่เน้นแบบเอาชนะหรืออะไรนะ เน้นแบบ skill ให้เพื่อนๆดูโอเคไหม โอเคครับ เฮ้ยมาเจอกันหน่อย ฉันคืออะไรวะ กัปตันชมรมค่ายมวยปะหัวหน้าชมรม โอ้ยโอ้ยนี่มันเปิด auto อยู่นะครับ ขออภัยนะครับทุกคน โอเค เรามาดูจากท่า skill ตีธรรมดาของเขากันก่อนเลยนะครับทุกคน ก็จะเป็นนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ต่อยปกติไปนะฮะทุกคน ประมาณนี้ นี่ครับ ให้ดูชัดๆนะฮะ จะเป็นอย่างนี้ครับ ปุ๊บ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 โยกซ้ายโยกขวานะครับ นี่ skill ธรรมดานะ ต่อมา skill หนึ่งครับ skill หนึ่งเป็นชาร์จพลังนะครับเพื่อนๆ ชาร์จพลังนะฮะ เนี่ยชาร์จพลังครับ ก็จะถ้ามีศัตรูอยู่รอบๆก็จะโดนด้วยนะครับ เห็นสังเกตไหมนี่ครับ อุ้ยเชี่ยตายนะ ตายครับ เฮ้ย ลืมไป นี่มันเล่นยากเกินนะ ไม่ได้ใส่การ์ดเลย เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ ผมขออนุญาตออกสักครู่นะทุกคน ขออภัยนะ ออกใหม่ออกใหม่ก่อน ก็ว่าดิ งั้นเราไปเล่นด่านแรกๆกันเลยเนาะ เอาประมาณด่านเต่านี่แล้วกันเนาะ โอเค ไม่รีบครับ ไม่รีบเนาะ ค่อยๆดูความเท่ของมัน เมื่อกี้ skill แรกไปแล้วนะครับ skill แรกก็คือแบบว่าชาร์จพลังนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้อยู่ข้างๆก็โดนด้วยนะฮะ ดูฮะ ดูอีกครั้ง นี่ครับ นี่ stun ด้วย stun ด้วยนะฮะทุกคน เอาใหม่นะครับ นี่ครับ โบ๊ะ เอาไม่ stun ละ อุ้ย โดนโจมตีครับ นี่ครับ stun นะฮะแล้วก็ skill 2ครับต่อยเข้าไปนะครับเป็น skill พุ่งนะพุ่งได้2รอบเลยนะครับ อ๋ออีกครั้งหนึ่งไม่ได้พุ่งนะครับเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปดู skill 3ก่อนนะครับ ก็เป็น uppercut ธรรมดานะแต่ตัวนี้เอกลักษณ์มันจะอยู่ที่ความแทงนะครับความอึดนะนี่ skill 2เห็นไหม โอเคนะเดี๋ยวเราดู ulti มันนะครับเดี๋ยวผมจะตีให้ได้ ulti ก่อนนะครับ โอเคนี่ครับสุดเท่ ก็ตัวนี้เอกลักษณ์ที่บอกไปนะครับมันเป็นธาตุอรุณนะครับความอึดก็มาก่อนนะครับเป็นการรักษานะฮะ แต่ตอนนี้คือไม่อึดนะครับเพราะว่าการ์ดเนี่ยไม่มีนะครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก่อนเดี๋ยวตายก่อนนะครับเรียวเฮเดี๋ยวตายครับ เดี๋ยวตายไม่ได้รีวิว ulti นะ อันนี้เล่นในคอมนะมันก็จะกระตุกกระตักนิดนึงนะครับเพื่อนๆขออภัยด้วยนะถ้าไม่ถูกใจใครหลายๆคนนะฮะ โอเคเดี๋ยวดู ulti กันเลยนะครับ1 2 3นะครับเปิดมานะครับ บุก แล้วก็ ulti ครับเอาเฮ้ยหาตายก่อนนะเนี่ย ulti ครับโอ้โหแล้วนี่โอ้โหตายเลย โอ้เป็นการ uppercut ขึ้นไปข้างบนเลยครับเราก็ชกลงมานะเหมือนในการ์ตูนเลยนะครับโอ้โห เรียบร้อยนะครับจบไปกับซาซางาวะเรียวเฮนะเพื่อนๆตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นคนแบบลุยอ่ะสายลุยนะครับ HP เยอะมากๆนะครับสำหรับใครที่ชอบเรียวเฮก็ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับเป็นสายอึดแต่ส่วนตัวผมแล้วอ่ะผมไม่ค่อยชอบนะเพราะว่ามันตีเบานะครับเพื่อนๆมันตีเบามันตีเบา ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะซาซางาวะเรียวเฮมันก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกตัวนี้เอกลักษณ์มันอยู่ที่สายแท้งนะครับเพื่อนๆเอาไว้ลุยอ่ะเอาไว้แบบยืนแท้งให้ก่อนอะไรอย่างนี้นะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับซาซางาวะเรียวเฮนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ